สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำน้ำหมักสูตรบำรุงต้น บำรุงใบ เร่งการเจริญเติบโต ให้หวานกรอบอร่อย และยังเหมาะสำหรับผักทุกชนิดที่อยู่ในช่วงการเจริญเติบโต หรือกำลังติดดอกออกผลครับ สรุปง่ายๆก็คือ สูตรนี้ใช้ได้ทุกช่วงอายุของผักครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลย น้ำซาวข้าวปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ครับ นมสดรสหวาน 1 กล่องครับ นมถั่วเหลืองรสหวาน หรือน้ำเต้าหู้รสหวาน 1 ถุงครับ ไข่ 1 ฟองเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ครับ EM ครับ ขวดพลาสติกสำหรับบรรจุครับ กรวยสำหรับกรอกครับ ช้อนโต๊ะหรือช้อนกินข้าวครับ เราก็จะมาดูวิธีทำกันเลยครับ ลำดับแรกตักน้ำซาวข้าวใส่ถ้วยนิดหน่อยครับ แล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปครับ จากนั้นเราก็จะขยำไข่พร้อมเปลือกเลยนะครับ ก็ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เราก็จะเทกลับลงไปครับ เราก็จะเทกลับลงไปครับ จากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ นมสดรสหวานนะครับ เราก็ตัดใส่ลงไปเลย นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้รสหวานครับ EM ครับ ใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนนะครับ ที่ผมเลือก EM นะครับ เพราะว่าส่วนผสมของผมเป็นนมรสหวานกับน้ำเต้าหู้รสหวานครับ จึงช่วยในการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ EM ครับ พอคนเสร็จแล้ว เราก็จะมากรอกใส่ขวดกันเลยครับ กรอกให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเว้นที่ไว้ให้จุลินทรีย์ทำการเจริญเติบโตและหายใจครับ จากนั้นผมก็จะตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ และในทุกๆวัน ผมก็จะมาคลายฝาขวด เพราะเนื่องจากในขวดมีแก๊สนะครับ ซึ่งเกิดจากกระบวนการหมักครับ ที่เหลือผมก็จะกรอกใส่ขวดให้หมดเลยนะครับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ